สวัสดีจ้าทุกคน ป้าต๋อยสั่งหนวดหมึกมา หนวดหมึกเล็ก อะไรอะหนวดปลาหมึกขนาดเล็ก ตากแห้ง ดูหน้าตามจะอยู่แบบไหน <laughs> กล่องยับเยินเลย หน้าตาจะอยู่แบบไหนหนวดหมึก ป้าเห็นในรูป มันอยู่น่ากินน่ะ ป้าไม่ชอบกินตัวมัน ป้าต๋อยจะชอบกินหนวดมัน กินตัวมันเหนียวเคี้ยวไม่ค่อยออก อยากกินหนวดกินหัว จะสั่งหัวก็ หัวมันก็แพงโลหลายตังค์ ไอ้นี่นะเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าจะถุงละ100 กรัมหรืออะไรนี่แหละ 1 แถม 2ก็ตก300 กรัมมั้ง ราคา150ส่งฟรี ดูว่า จะได้สัก กี่มันน้อย ก็คงจะไม่เยอะหรอก หมึกของแพง ถ้าซื้อเป็นโล300-400กินแต่หนวดมันพอ ปลาหมึกตัวมันแพง <laughs> โอ้ย ลำกล่อง โอ้โห โอ้ทำเป็นถุงเดียวอ่ะ โอ้ยนี่300 กรัม ตลาดเกาะยอ โอ้ก็ เยอะอยู่150 บาทเพื่อนๆนี่ราคา150 บาท ก็ตรงปกดี ป้าต๋อยคิดว่ามันจะอยู่บางๆนะมันก็ไม่บางนะ บาง นี่แหละอร่อยแบบนี้แหละ เดี๋ยวถ้าว่า ลองกินดูก่อนเดี๋ยวถ้าว่าอร่อยเดี๋ยวจะสั่งอีกทีนี้จะสั่งหัวมัน นี่300 กรัม เดี๋ยวลองทอดกินก่อนเพื่อนๆ ถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ สั่งเป็นหัวทีนี้ ไอ้นี่หนวดมันที่ขาดขาดอะไรแบบนั้นนะถ้า ที่ว่าไม่สวย หัวที่ไม่สวยอะไรแบบนั้นเขาคัดออกไง เขาก็มาขายราคานี้ โอ้ ก็เยอะนะป้าต๋อยคิดว่านิดเดียว ก็เยอะนะเนี่ย ก็150ก็จัดว่าพอได้กิน เนาะ ถ้ากินเป็นตัวไม่ไหวแพงโล400-500อ่ะ กินหนวดมันก่อน เดี๋ยวลองดูที่ว่าหอมไหม อุ้ยหอมดี หอมดี หอมดี โอเคเลย ได้เยอะได้หลายอยู่ แมวป้าต๋อยได้กิน มารวยได้กินหมึกแล้ว ร้องใหญ่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวป้าต๋อยทอดกินก่อน ถ้าอร่อยเดี๋ยวค่อยสั่งอีก โอเคจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ สวัสดีจ้า นี่จ้าหมึกของเรา ป้าต๋อยเทใส่ กะละมังนี้ ก็ได้พอดีปากเลย ก็เยอะนะเนี่ยป้าต๋อยว่าเนี่ย150 บาท ก็พอได้กินอยู่ เพื่อน พอได้กินอยู่150 บาท น่าจะ3 ขีด เอ้ย น่าจะ3 ขีด ใช่ ขีดนึงมัน10 กรัมเนาะ ใช่ไหม นี่น่าจะ300 กรัม 3 ขีดนั่นแหละ 3 ขีด150ก็ตกเท่าไหร่อ่ะ ขีดละ50 บาทเนาะ นี่โล500ปลาหมึก ขนาดหนวดนะเนี่ย ต๋อยคิดผิดหรือเปล่า ไม่ผิดหรอกเนาะ ขีดละ50 บาท 3 ขีด150โลหนึ่งมันก็10 ขีด <laughs> โล500โอเค เดี๋ยวไปทอดกิน ลองดูสิ อร่อยหรือเปล่า จัดการ จ้า ทอดหมึก ทอดหนวดหมึก ต๋อยจะทอด ลองดูสิว่าอร่อยหรือเปล่า หอมฉุยเลยเพื่อนๆ หอมฉุยเลย นี่ ลองชิม อร่อยไหม ไม่เค็มเลยเพื่อน แสดงว่าอร่อย <laughs> ไม่เค็มเลย อร่อย อร่อย ไม่เค็มมาก ใช้ได้ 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 ร้านนี้ โอเค